สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง The Legend of Ochi นะครับ เป็นหนัง A24 ที่นำเข้ามาโดยทาง M Studio ที่ในปีนี้ก็มีหนัง A24 หลายๆเรื่องที่มันถูกเลื่อนไปเลื่อนมาจากทางบ้านเราถูกลืมไปก็มีอย่าง Warfare นะ ส่วนตัวแล้วผมก็อยากดูนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมบ้านเราถึงเลื่อนไปเลื่อนมาแบบงงๆ ก็เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไปพบสัตว์ตัวหนึ่งที่คล้ายกับลิงที่ สังคมนั้นก็มองพวกลิงเหล่านี้ว่าเป็นอันตราย แต่ว่าเธอจะต้องพาโอชิหรือว่าอสูรตัวนี้กลับบ้านของมันครับ หลังดูเรื่องนี้จบส่วนตัวแล้วนะ บอกก่อนเลยว่าผมค่อนข้างผิดหวังอะรู้ไหมทำไม ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูแล้วแบบมันเลื่อยมาก แล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ยคือเราก็ดูแล้วมีความ ง่วงเหงาหาวนอนพอสมควร สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเลยคือพวกงานภาพเนี่ยแล้วก็การพูดของตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดด้วยเสียงที่เป็นอารมณ์ประมาณพวกโมโนโทนบ้างก็มีอย่างเช่นตัวละครนางเอกตัวละครของแม่นางเอกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ตัวละครจะพูดด้วยน้ำเสียงแบบ โทนเบาๆอ่ะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันดูได้ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเรื่อยเกินไปหน่อยอ่ะมันเรื่อยจนถึงขั้นเราก็หาวพอสมควรหลายๆฉาก สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือ เรื่องนี้มันเหมือนกับพยายามจะเป็น E.T. พยายามจะเป็นเรื่องราวที่เราเคยเห็นมาแล้วแต่ว่ามันก็ตามสูตรนะครับมันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรที่แบบโอ้ว้าวถึงขั้นแบบสดใหม่ สิ่งหนึ่งที่ยอมรับว่าชอบมากเลยคืองานภาพครับงานภาพของเรื่องนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสวยมากๆแล้วแบบโอ้ด้วยการที่เขาไปถ่ายในสถานที่จริงด้วยมันก็เลยทำให้หลายๆฉากอ่ะ มันมีความสวยงามเหมือนกับเราอ่านหนังสือนิยายอะไรพวกนั้นนะครับเริ่มที่จุดเสียดายกันก่อนแล้วกันครับจุดเสียดายของเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วผม เสียดายการเล่าเรื่องมากผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องอ่ะนึกว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ให้เราติดตามไปอ่ะ บางช่วงเรารู้สึกว่าหนังเหมือนแบบเริ่มวนอยู่กับที่แล้ว แล้วก็พอไปถึงจุดสุดท้ายแล้วอ่ะพอถึงจุดพีคเหมือนเราเคยเห็นมาแล้วไงมันก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เราขนาดนั้นนะตัวเรื่องมันดูแล้วแบบมีความสูตรสำเร็จพอสมควร สมมุติใครต้องการจะไปดูอะไรที่แบบสดใหม่ เนื้อเรื่องแบบแปลกใหม่อะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เสิร์ฟให้สำหรับคุณแต่ว่าในแง่ความอบอุ่นน่ะอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเสิร์ฟให้จริงๆครับ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีอย่างที่ผมบอกไปคืองานภาพของเรื่องนี้คือด้วยการที่มันไปถ่าย location จริงๆ แล้วก็ย้อมสีภาพให้เหมือนกับการอ่านเทพนิยายอะไรประมาณนั้นอะส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบจุดนี้มากๆ แล้วก็เราก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เนื้อเรื่องอะมันจะพาให้เราอินกับเรื่องราวไปเอง ซึ่งมันก็จะมีบางคนที่ชอบเรื่องนี้แล้วก็ไม่ชอบเรื่องนี้ ผมมองว่ามันเป็นหนังที่อาจจะเสียงแตกได้ครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันค่อนข้างเรื่อยๆมากๆอ่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเลยคือนักแสดงเนี่ยทุกคนเล่นออกมาได้ดี แล้วก็มันมีคอนเซปต์ในเรื่องที่มันสามารถถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะ มันมีหลายจุดที่เราอาจจะเคยเห็นจากพวก How to Train Your Dragon มาแล้ว เราอาจจะเคยเห็นจากหนังของ Steven Spielberg อย่าง E.T. มาแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้มันยังมีการปรับบริบทบางจุดให้มันดูแล้วมันมีความน่าสนใจ ซึ่งมันก็ work นะ แล้วก็พวกดนตรีประกอบส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ใน background บ้างก็มีครับ สิ่งหนึ่งที่เรื่องนี้โดดเด่นเลยคือการใช้หุ่นเชิดหรือว่า puppet ในเรื่อง คือการดูเรื่องเนี้ยตอนแรกอะตอนดูตัวอย่างอะผมนึกถึง Baby Yoda หรือว่า Grogu ใน The Mandalorian นะครับ ด้วยการที่เรื่องนี้เหมือนกับใช้หุ่นเชิดอะไรด้วย มันก็เลยทำให้ตอนที่ลิงตัวนี้หรือว่าลิงเหลืองตัวนี้หรือว่าอสูรตัวนี้มันเข้าฉากอะมันดูแล้วแบบมันสมจริงดี แล้วก็เราดูแล้วเราก็เชื่อว่าแบบตัวละครนี้สามารถ interact กับสัตว์ตัวนี้ได้จริงๆครับ ถ้าสมมติให้ใส่เรื่อง The Legend of Ochi เป็นสมการก็ The Legend of Ochi ก็เท่ากับ E.T. บวกด้วย How to Train Your Dragon แล้วก็บวกด้วย Yellow Monkey นะครับ ไม่ใช่ซึ่งหงอคงนะครับ สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว้าวอะไรขนาดนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ดูเรื่อยๆอ่ะ บางคนอาจจะมองว่าแบบมันมีความเนิบนาบน่าเบื่อ แต่ว่าด้วยสไตล์ของ A24 ครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่านี่คือหนังของค่าย A24 A24 เขาคงไม่ทำหนังอะไรที่แบบธรรมดาแล้วก็ให้เราดูหรอก ถามว่ามันเป็นความที่ธรรมดาขนาดนั้นไหม มันอาจจะธรรมดาด้วยการที่เราเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าด้วยการเล่าที่แบบมีสไตล์ของพวก ET แล้วก็มีความเป็นเทพนิยายนิดนึงอ่ะ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันดูโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ The Legend of Ochi ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ